เมนูทำเองนะครับกะเพราไข่เยี่ยวม้า นะครับกะเพราทอดกรอบๆโอ้แซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับคือเด็ดเมนูพิเศษครับมื้อนี้เมนูพิเศษเราผัดกะเพราไข่เยี่ยวม้าใส่หมูสับครับ นี่เลยนี่เลย วัตถุดิบหมูสับ ไข่เยี่ยวม้า กะเพรานี่จะเอาไปทอดก่อนนะครับ เครื่องกระตำพริกกระเทียมให้เรียบร้อย เครื่องปรุงง่ายๆครับ ซอสหอย น้ำตาลผงนัวครับใส่หลายแซ่บหลายแต่ว่ามันเบิดแล้ว น้ำปลา นะครับ อันนี้ซอสหอยนะฮะอันเมื่อกี้นี่ซีอิ๊วขาวเนาะ แล้วก็มีน้ำตาลนะ ต้องเอากับข้าวกับ ไข่เยี่ยวม้าไปทอดก่อนครับเดี๋ยวไปลงมือกันเลยครับพี่น้อง อ่าเริ่มต้นนะครับตั้งไฟฮ้อนแล้วกัน เอาไข่เยี่ยวม้าลงทอดเลยนะครับ ทอดประมาณนี้นะครับพลิกไปพลิกมาจนกรอบทุกด้านกะ เป็นดันใส่ได้นะครับ กะสิประมาณนี้นะครับแล้วเราก็สิไปผ่าเป็นสีกเป็นสีกนะครับ นำไข่เยี่ยวม้ามาผ่าเป็นชิ้นเป็นชิ้นแบบนี้เนาะเดี๋ยวก็นำไปผัดได้เลยครับ หลังจากทอด ไข่เยี่ยวม้าเสร็จเราก็สิทอดกะเพราต่อเลย กรอบๆนะครับ เสร็จกระทะก็ใส่น้ำมันเก่านะครับ ก็ใส่พริกกระเทียมใส่ลงไป กระทะก็ใส่น้ำมันเก่านะครับ ก็ใส่พริกกระเทียมใส่ลงไป พริกกระเทียมหอมเราก็ใส่หมูเลยนะครับ ใส่หมูลงไปผัดได้เลย หอมนะครับเพราะว่าน้ำมันน้ำมันทอด ไปกับเพรา ผัดไปเรื่อยๆครับ เราก็สิปรุงได้เลยนะครับเริ่มจาก ใส่ซอสหอยลงไปครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำปลาครับ ชูรสกระติดหนึ่ง รสดีครับ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยนะครับ ใส่เครื่องปรุงทุกอย่างครบแล้วฮะกะ ผัดหมูอีกที่หนึ่งนะครับให้หมูสุกให้เข้ากับเครื่องปรุงนะครับ พอหมูสุกครับเราก็ไใส่ไข่เยี่ยวม้าลงไป คนให้เข้ากันจักหน่อย คนหลายไข่เยี่ยวม้าเละนะครับ <laughs> ผัดพอหอมพอไข่เยี่ยวม้าสุกเราก็ใส่นี่เลยนะครับ ใส่กระเพรากรอบที่เรา ทอดไว้เป็นอัน เสร็จพิธีครับ กระเพราไข่ เยี่ยวม้านะครับ กระเพรากรอบนะโอ้แซ่บๆครับ มาครับกินข้าวนำกันแซ่บหลาย